สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ โดยเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมากลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย จัดงานประกาศรางวัลเกียรติคุณ Asia Best Product รางวัลสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจเพื่อสุขภาพ และผลิตภัณฑ์เพื่อความงามยอดเยี่ยมในภูมิภาคเอเชีย Beauty Award 2023 และหนึ่งในธุรกิจผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคือ แบรนด์ ชาร์ล สยาม ธุรกิจส่งออกสินค้าไทยไปยังต่างประเทศ ทั้งเอเชียและตะวันออกกลาง รวมถึงเป็นผู้ผลิตชาสมุนไพรเพื่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราผู้บริหารแบรนด์ชาวสยามค่ะ แบรนด์ชาวสยามของเรานะคะ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่มีโอกาสได้เข้ารับรางวัล Beauty Award ค่ะ ธุรกิจของเรานะคะ ก็เป็นธุรกิจการผลิตสินค้าส่งออกไป ธุรกิจของเรานะคะ เป็นธุรกิจการผลิตสินค้า ส่งออกไปยังประเทศคู่การค้าต่างๆ ค่ะ ก็จะอยู่ในทั้งแถบฝั่งประเทศฝั่งเอเชีย แล้วก็ตะวันออกกลางค่ะ ผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ของเรานะคะ ตอนนี้แบรนด์ของเราก็ทำชาเพื่อสุขภาพค่ะ ส่งออกไปยังต่างประเทศต่างๆค่ะ ชาตัวนี้นะคะก็จะมีการนำสมุนไพรไทยค่ะ หรือสารสกัดในประเทศไทยเนี่ยค่ะนำจุดเด่นของสารสกัดต่างๆ ที่เป็น Product พืชพันธุ์สมุนไพรไทยในประเทศบ้านเราเนี่ยค่ะนำมาสกัดให้ได้สารสกัดที่เข้มข้นมีคุณภาพค่ะ แล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการวิจัยจนไปถึงกระบวนการการผลิต แล้วก็ส่งออกค่ะ เพราะว่าอยากผลักดันนะคะ สินค้าไทยแบรนด์ไทย แล้วก็ พืชพันธุ์ในประเทศไทยบ้านเราค่ะ ให้เป็นที่รู้จักไปยังประเทศต่างๆค่ะ การประชาสัมพันธ์และการตลาดในช่วงนี้นะคะ ก็มีช่องทางในเพจ Facebook ค่ะ ชื่อชาวสยามค่ะ ตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ยังไม่มีขายในประเทศค่ะ จะเป็นในรูปแบบของการส่งออกเพียงเท่านั้นค่ะ อาจจะมีในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ
ในช่วงเร็วๆนี้นะคะก็คือเราก็จะมีแผนนะคะว่าสินค้าตรงนี้ค่ะก็คือจะนำมาผลิตในเขาเรียกว่านำมาให้พี่น้องประชาชนชาวไทยของเราอย่างเงี้ยค่ะก็คือได้มีการได้ลองบริโภคดูก็ยังไงก็ขอฝากแบรนด์ชาวสยามนะคะไว้ในใจของคนไทยด้วยนะคะ
คาดหวังมากน้อยแค่ไหนในการนำ ชาแบรนด์ไทยของเราให้คนไทยได้ทดลองนะคะ เนื่องจากว่าเราเปิดตลาดการส่งออกสินค้าของเราเนี่ยไปให้ประเทศ เพื่อนบ้านได้รู้จักได้ลองบริโภคดู แล้วก็ได้รับกระแสการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ เมื่อแล้วก็ยังมีรางวัลมีมาตรฐานคุณภาพของแบรนด์เราต่างๆนะคะ รับรองมาตรฐานตรงนี้เราก็อยากนำสินค้าตรงนี้ค่ะ ให้คนไทยของเราค่ะ ได้ลองบริโภคดูได้ลองบริโภคกันค่ะช่องทางการติดตามนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ค่ะ ชื่อชาวสยามเลยค่ะ แล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ก็สามารถติดตามได้ทั้ง LINE แอดชื่อเดียวกันค่ะ แล้วก็ Instagram ชื่อเดียวกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ